สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนที่ลูกๆชั้นม.6 นะครับจะได้ทำการลงรักปิดทองนะฮะครูออสก็จะให้ดูขั้นตอนของการลงรักปิดทองเชิญชมงานมาใกล้ๆเลยนะครับ นี่นะครับ ออกแบบลวดลายการตีลายไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นงานต่อเนื่องจากวันก่อนที่ครูออสสาธิตการทำหัวเขมรนะครับซึ่งรูปแบบของการที่เราจะกระแหนะลายไปเนี่ยจำไว้นะครับไม่มีกฎมาตรฐานตายตัวตรงไหนแล้วแต่ที่เราจะดีไซน์อยากจะกระแหนะลงไปแต่ต้องให้เกิดความลงตัวขององค์ประกอบศิลป์วางชิ้นลงไปแล้วเนี่ยให้เกิดความสวยงามลงตัวนะครับ แล้วก็สังเกตดูว่าเวลาที่ตีเนี่ยอย่างเช่นด้านหลังเนี่ยดูนะครับจะเหลือพื้นที่ไว้ไม่จำเป็นที่ต้องตีไปซะจนหนาจนเยอะหมดเลยนะฮะ ความสวยดูนะครับตรงนี้ ก่อนที่เราไปลงสีครูจะให้ชมนิดนึงสังเกตดูว่าโครงกะโหลกของสี่ก้านตรงนี้ตัวประกอบเนี่ยครูจะไม่ตีลายเลยนะครับเพราะว่าที่เวลาที่เราไปสวมใส่เนี่ยนะครับสังเกตดูเนี่ยมันไม่ใช่เป็นจุดโชว์นะครับมันอยู่ข้างในนะทีนี้พอตรงนี้เห็นว่าไม่ได้เป็นจุดโชว์แล้วเนี่ยอีกเหตุผลหนึ่งที่ไม่อยากตีลายเนี่ยเพราะว่าเราต้องมีการดัดที่จะยืดหยุ่นยืดขึ้นได้หดลงไปได้นะครับถ้าเราตีลายตรงนี้โอกาสข้างหน้าเวลาที่เราดัดหรือเลื่อนขยับเนี่ย สิ่งที่เราตีลายมันก็กระเทาะแตกร้าวออกมาได้นะครับเพราะนั้นขอให้เป็นประเก็นเพียวๆอย่างนี้ดีกว่าแล้วความสวยของมันเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะงานตีลายตรงนี้ตอนนี้เสร็จแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปเมื่องานตรงนี้แห้งเสร็จเราจะมาลงสีน้ำมันมาดูกันนะครับ สีน้ำมันเนี่ยนะครับ จะต้องเป็นสีน้ำมันที่สีขาวนะและในขณะเดียวกันเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ขอให้เป็นสีขาวนะครับมาซูมที่ชิ้นงานเลยนักเรียนทาเลยลูกจับแปรงตรง แฝดมาทางนี้เลยลูกซูมที่ชิ้นงานในขณะที่กำลังทาเลยระวังกางเกงนะ ทาเลยครับ เกลี่ยให้ทั่วนะครับวิธีการทาและในขณะเดียวกันเนี่ยตรงไหนที่เป็นหลุมก็พยายามเอาปลายพู่กันเนี่ยจิ้มสีออกมาจากหลุมด้วยอย่าให้สีเนี่ยลงไปอุดตันจนหลุมเนี่ยหายหมดนะครับแล้วก็รอพักทิ้งไว้ให้แห้ง1วันเต็มๆนะครับให้แห้งเลยเดี๋ยววันพรุ่งนี้ครูออสจะมีคลิปให้ท่านดูหลังจากขั้นตอนตรงนี้แล้วจะเป็นลงรักปิดทองต่อเนื่องนะครับลงสีเฟกสีเหลืองแล้วก็ประดับแผ่นทองนะฮะสำหรับวันนี้นะครับครูออสต้องขอจบให้เห็นขั้นตอนตรงนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนพรุ่งนี้เราจะมาชมคลิปสวยๆกันซึ่งจะเป็นคลิปในการลงรักปิดทองประดับแววนะครับสวัสดีครับ